ตัวนี้เท่าไหร่คะ เอาดีๆว่าจะแพ้เพราะงบไม่พอเนี่ยแหละ
คิดว่าน่าจะอยู่แถวนี้ถ้าจำไม่ผิด
ความจริงมันก็ได้นะ น่ารักดีอ่ะ
คุณแกระวังนะ
จะต้องรีบละเผื่อเวลาหมด
สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ
เหลือ4 นาทีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา
PRETZELLE วันนี้นะคะพวกเราก็มาพร้อมกับแคมเปญ Audition Show Me Your Fashion with Pretzelle
ก็หลังจากที่เราเลือกผู้ชนะไปวันนั้นแล้วนะคะ วันนี้เราก็ต้องมาแต่งตัวตาม character นั้นที่เราเลือกกันนะคะ
ใช่ค่ะ โดยพวกเราเนี่ยได้รับโจทย์มาว่าต้องเลือกเสื้อผ้าทั้งหมดภายในเวลา 30 นาทีกับเงิน 1,000 บาทค่ะ ใช่แล้วค่ะทุกคน ก็ได้พร้อมแล้วนะคะ ก็ไปดูกันว่าจะเป็นยังไง ไป
ไปเลย
ทุกคนคะตอนนี้ไอก็แยกออกมาแล้วนะคะกำลังจะรีบเดินไปหาเสื้อผ้าเพราะว่าเรามีเวลาแค่ 30 นาทีเท่านั้น ของไอเป็นชุดนี้แบบเกาหลีเกาใจน่าว่าน่ามาน้องวันยองนะคะคือไอต้องหาเสื้อแขนยาวก่อนแล้วก็ แขนยาวสีครีมแล้วก็เดี๋ยวหากางเกงสีดำใช่ไหมเว้ยก็แบบเสื้อผ้าเยอะแยะไปหมดเลยเฮ้ยร้านนี้ก็ดูจะได้อยู่นะ พอไอเดินมาไม่ถึง10 วินาทีเท่านั้นนะคะไอก็เจอเสื้อแล้ว Oh my god เออนี่ก็เป็นเสื้อคล้ายอยู่ไหมอ่ะ350 บาท แต่ว่าอันเนี้ยไอยังรู้สึกว่ามันยังสั้นไปนิดนึงไหมเพราะในแบบมันจะยาวกว่านี้นิดนึงไอแปะไว้ก่อนละกัน เดี๋ยวลองไปหาตัวอื่นก่อนถ้าแบบหาไม่เจอเดี๋ยวกลับมาเอาตัวนี้ แล้วก็กางเกงสีน้ำตาลหัวตัวนี้เหมือนเลย เหมือนปะ เนี่ยคล้ายๆอยู่นะ แปะไว้ก่อนอ่ะอีกแล้วเฮ้ยเรานี่มันดวงดีจริงๆเดินมา 20 วิเราก็ได้เสื้อผ้าครบแล้วเนี่ยคือจริงๆเราไอซ์สามารถแบบว่าจบตรงนี้เลยก็ได้ แต่ว่ากลัวว่าอุ๊ยเดี๋ยวมันจะเร็วเกินไปแบบคนอื่นเขาจะแบบแบบกว่าจะหาได้อะเนาะแล้วเราหาเสร็จแล้วอะก็เลยเดี๋ยวแบบเดี๋ยวเดินอีกนิดนึงก็ได้
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เกดก็แยกออกมาแล้วนะคะ จะเป็นเสื้อสีชมพู เป็นธีมชมพูนะคะ น่าจะไม่ได้หายากมากนะคะ แล้วก็มาดูกันว่างบ 1,000 บาท กับเวลา 30 นาที เราจะทำได้หรือเปล่า เริ่มค่ะ อันนี้เสื้อสีแดงชมพูชมพู น่าสนใจนะ น่าสนใจเลย ขอเดินดูแป๊บหนึ่งนะ ถ้าไม่ได้เราจะมาจบที่ตัวนี้นะคะ ก็ตอนนี้นะคะ หนูแยกกับอีก 3 คนที่เหลือแล้ว น่าจะใช้เวลาแค่ 15 นาที หนูต้องทันคนแรก หนูต้องเสร็จก่อน แล้วก็เหมือนกว่า เป๊ะสุดๆ เดี๋ยวไปรอดูเลย อันดับแรกหนูว่าหนูจะไปดูกระโปรงก่อน อุ๊ย อุ๊ย ไม่ มันไม่ยีนไง มันไม่ยีนไง มันไม่ใช่แบบที่เราคิดไว้ไง ใช่ค่ะเป็นเซตเลย เจอกระโปรงยีนสีดำแล้วแต่ว่า เขาขายเป็นเซ็ต ไม่ได้ขายแยก ไม่เป็นไร10 นาทีอยู่แล้วหนูมาชิล
ก็ตอนนี้นะคะ อุ่มแยกออกมาแล้ว เดี๋ยว อุ่มจะไป หาชุดตัวเอง ชุดของอุ่มมัน ไม่ยากเท่าไหร่ทุกคน นี่ เห็นนะ บอกเลยว่าอุ่มมาหูตาไว แป๊บเดียวเท่านั้นขอ5 นาที คิดว่าน่าจะอยู่แถวนี้ถ้าจำไม่ผิด พอพูดว่าเซียนปุ๊บก็จำไม่ได้แล้วว่าร้านอยู่ตรงไหน เดี๋ยวนะ มันได้อยู่ปะแต่มันเป็นสีขาวอะ อ้าว ไอ้หน้าคุ้นว่ะ
ไม่มาแล้วอ่ะ
หน้าคุ้นว่ะ
เฮ้ยของพี่อุ๋มหนูจำได้ ใส่เดี่ยวสีฟ้าสุดแซ่บ
ไม่ได้ใส่เดี่ยว มันเหมือนแบบบิกินี่แล้วอะ
บิกินี่
ค่ะอันนี้มีสียีนไหมคะ สียีนไม่มี งั้นไปละไม่เสียเวลา
อันนี้เหรอ ใช่เลยอ่ะ ถูกใจใช่เลยนะ เอาอันนี้ตัวนึง จ้า ได้กระโปรงมาแล้ว เหลืออีก24 นาทีทุกคนเราใช้เวลาไปแบบ ว่องไวมาก กับกระโปรงหนึ่งตัวในราคา 290 บาท ตอนนี้ก็มีเงินเหลือ 710 บาท กับเสื้อ ซึ่งเราก็คิดว่าเรามีช้อยแล้ว แต่เดี๋ยวเราเดินดูก่อนว่าเราจะเอาหรือเปล่า
ค่ะตอนนี้นะคะเรากำลังจะเปลี่ยนชั้นเพราะว่าชั้นนี้มันไม่ค่อยมีหมวกเราก็จะไปเดินหาหมวกกันนะคะ ก็มาดูว่าหนูจะหาทันหรือเปล่าเพราะหนูมัวแต่โม้ตอนเนี้ย แย่แล้วทุกคนเหลือเวลา17 นาทีแต่ว่าไม่มีวี่แววว่าจะมีร้านที่ขายหมวกเลย แย่ละปาดเหงื่อ ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรากลับไปชั้นล่างเหมือนเดิมนะคะ เอาจริงๆเราหนูว่าเราต้องรีบแล้วแหละ
ห้องกระโปรงยีนสีดำ มีกระโปรงยีนสีดำไหมคะ ยีนไม่มีเลยค่ะ ไม่มีกระโปรงยีนสีดำ อันนี้ก็ได้อยู่ไหมอ่ะ
จ้าดูก่อนได้นะคะ
เราเลือกตามความชอบของเรา อันนี้เท่าไหร่คะ เท่ากันค่ะ390งั้นเอาเนี่ย เอานี่ เดี๋ยวไปหาสเวตเตอร์ต่อ พอหาเสื้อเสร็จก็เหลือหมวก หมวกแล้วก็จบแหละ เอาจริงๆเกมนี้ง่ายมากเลยนะ อินชนะอยู่แล้วแหละ กระโปรง390 ใช่ทุกคน เหลือ610 บาทค่ะทุกคน
23 นาที เจอแล้ว นี่ไง อันนี้มีไซส์เดียวใช่ไหม ใช่ค่ะราคาก็ เอาตัวนี้ก็ได้ ได้ค่ะ ฉันได้ละ ผ่านไปแค่10 นาทีได้เสื้อแล้วนะคะ ที่มีกระโปรงยีนสั้นๆไหม แต่แบบมีสีไม่มีใช่ไหม ไม่มี สีดำก็ไม่ได้หรอ คล้ายอยู่นะ ไม่คล้ายเลยนะ มันต้องยีนเหรอ เหลืออีก14 นาที มันผิดคาดนิดนึงอะทุกคน คือตอนแรกอะมองเอาไว้ว่ามันมีร้านหนึ่งที่เป็นกระโปรงทรงนั้น แต่ว่าร้านนั้นเขาดันไม่มีสียีน เราก็เลย ต้องวิ่งหาใหม่ ไป
170 บาททุกคนได้เสื้อลายน้องหมีแต่สายเดี่ยวมานะ โอเคค่ะ ตอนนี้เหลืออีก 18 นาทีนะคะ ตอนนี้ได้เสื้อสายเดี่ยวมาตัวหนึ่งแล้ว ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวซื้อเสื้อคลุมตัวหนึ่งแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วค่ะ เสื้อ ตัวนี้ราคา 170 บาทนะคะ ตอนนี้เท่ากับเหลือเงินอยู่ 540 บาท ไปต่อเลยดีกว่า วันนี้เรามือขึ้นค่ะ เราโชคดี
เป็นแบบนี้แทนได้ไหมอ่ะ อุ้ย ขายเวอร์
17 นาที
11 นาทีเอาหนูเอานี้เลย หนูเหลือเงินทั้งหมด 750 นะคะ ไป เดี๋ยวเราไปซื้อเสื้อแล้วก็กางเกงกัน แม้ว่าเราจะเหลือเวลาแค่ 10 นาที แต่ว่าเราไปซื้อทันเพราะเรามีร้านในดวงใจแล้ว อยากกินเคฟ เราต้องรีบไปทำภารกิจนี้สำเร็จซะแล้ว
เมื่อกี้นี้เจอสเวตเตอร์ตัวหนึ่งมันน่ารักมากเลย แต่ว่ามัน 990 แหละ <laughs> มันเกินงบไปเยอะเลย เหลืออีก 16 นาทีกว่าๆนี้เลยไหม ตัวนี้เท่าไหร่คะ ตอนนี้หาสีดำๆอย่างเดียวละ ตอนนี้เท่าไหร่คะ290เอาดีๆว่าจะแพ้เพราะงบไม่พอเนี่ยแหละ อันนี้320รอดแล้ว เอาเนี้ยค่ะ เอานี้เลยค่ะ ทุกคนอินได้ เสื้อแล้ว ตอนนี้ก็เหลือแค่หมวก แล้วก็จะจบภารกิจแล้วค่ะทุกคน
ไปกันเถอะ มีกระโปรงแบบทรงนี้สียีนไหมคะ สียีนไม่มีค่ะ มันได้อยู่นี่ไงเห็นปะ เข็มขัดน้ำตาลผมว่าได้ ก็เมื่อกี้นะคะ อุ่มได้เสื้อมานะคะ390 แล้วก็กระโปรงก็390 เหมือนกัน รวมกันเป็น780 ค่ะ <laughs> หมูหมู อีก10 นาทีครึ่ง จะต้องรีบละเผื่อเวลาหมด
แต่ความจริงมันก็ได้นะ น่ารักดีอ่ะ
มันจะระบายนะ
ครบ เหลือเงิน 190 บาท แล้วก็เหลือเวลาด้วย เดี๋ยวเราไปหาคนอื่นกันดีกว่าว่าเขาเสร็จหรือยัง
เสื้อหนูหายไปแล้วอ่ะ
มันใช่ร้านนี้หรือเปล่าไอ
ร้านนี้ไง
ตอนนี้นะคะ อินอ่ะก็เหลือเวลาอีกตั้ง 12 นาที อินก็เลยคิดว่าจะมาเล่นกระชับปองรอ ทุกคนเพราะคิดว่ายังไงก็ชนะ เอานี้เลย ตัวนี้เลย ตัวนี้เลย ได้ตัวนี้ โอ้ยเวลาเหลือ ไปดูหมวก
ในหนูว่าไม่อยู่ชั้นไหน
ร้านถุงเท้าจะมีทางเชื่อมอะค่ะใช่ๆ
ตรงทางเชื่อมเนี่ยค่ะ
ทางเชื่อม
ตรงทางเชื่อมที่จะไปเซ็นทรัลลาดพร้าวอะค่ะจะมีทางเชื่อมจะมีร้านถุงเท้า
อ๋อโอเค ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ เราจะรีบไปกัน อีก10 นาที อันนี้คู่เท่าไหร่คะ
ตัวนี้คู่ละ100จะอยู่ประมาณหัวเข่าค่ะ
เป็นตัวลาย
เปลี่ยนเป็นอันนี้เพราะว่า ในแบบมันลายเหลือง แต่ว่ามันคงหาไม่ได้หรอกลายเหลืองอ่ะ ก็เลยเอาเปลี่ยนเป็นฟ้าลายดำนะคะ ก็ใกล้เคียงอยู่ อุ่มได้ครบแล้ว ใช่ อุ่มเหลือ100 บาทค่ะ โอเค
เดี๋ยวอินก็จะไปดูหมวก อินเห็นร้านหมวกอยู่ตรงนี้นะคะ มาดูกันว่า จะได้ไหม
หน้าคุณอีกแล้ว
อุ้ย
เฮ้ยเธอหมวกเธอมันเป็นสีดำไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ค่ะ สีเนื้อเนาะ
อ๋อเหรอแต่ว่ารีบหน่อยนะเพราะว่าฉันน่ะเสร็จแล้ว
ของหนูก็ใกล้เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวรอดูเลย รอดูเลย อันนี้ราคา 290 ค่ะ และตอนนี้นะคะ อินก็ซื้อครบแล้ว ใช้เงินไปทั้งหมด1,100พอดีเป๊ะๆแล้วก็ มีเวลาไปซื้ออันนี้มานิดนึง เอาดีๆนะไอซ์อะเผลอๆอะยังไม่หมดเลยไอซ์น่าจะแบบ ครึ่งชั่วโมงพอดีเป๊ะๆอะ
ตัวนี้เลยตัวนี้
ใช่ค่ะ โอเคได้
ตัวนี้ค่ะตัวนี้เลย
เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
แล้วก็ซื้อกางเกงใจเย็นนะทุกคนทุกคนหาวิธีทางออก โอ๊ย เอ้า ไม่มีคนขายปะ ร้านนี้คนขายไม่อยู่ทุกคนดู สวัสดีค่ะรับอะไรดีคะ
เหลือ4 นาทีค่ะ
นี่ไงเราเอาอันนี้ก็ได้250เอง250ก็แย่แล้ว290เถอะนี่ไงเจอแล้ว
2 นาทีครึ่งค่ะ
นี่หนูว่าเสร็จทันเวลาพอดีเลยค่ะภารกิจนี้คือชิลเวอร์ เหลือเงิน110 บาท
เย้
เย้ ก็ตอนนี้นะคะเราช้อปปิ้งกันเสร็จแล้วค่ะ
ใช่แล้วก็ได้ของมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ต้องไปดูว่าใครใช้เวลาได้น้อยที่สุด
แล้วก็เราใช้เงินกันไปเท่าไหร่บ้างแต่ละคนนะคะ
เริ่มที่คนที่ใช้เวลาเยอะที่สุดของเราก่อนดีกว่า คนนั้นคือทำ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  ไอซ์ค่ะ ใช้เวลาไป 28.14 เหลือเงิน 110 บาท
เหลือเยอะอยู่
คนที่ใช้เวลามากเป็นอันดับที่ 3 ได้แก่ อินค่ะ 23.12 วินาที เป๊ะแบบว่าถ้าหมวก 300 บาทอ่ะ อินก็ซื้อไม่ได้แล้วอ่ะ คนที่ใช้เวลาไปเร็วที่สุด ได้แก่
ทำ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 
grace ค่ะ
โอ้ย ป้อมบงอะ
15 นาที 38 วินาที
15 นาทีไวมากอะ
เหลือเงิน 190 บาท
โอ้ขอยืม
เลิศว่ะ
และอุ่มนะคะ ใช้เวลาไปทั้งหมด 22.43 วินาที
เฮ้ยห่างกับอินแค่1 นาทีปะ
แบบเดียว และก็เหลือเงิน 100 บาท
ถ้าอย่างนั้นนะคะก็ไปดูพวกเราแบบว่า finish look เลยงั้นเราจะวาร์ปกันไปนะคะทุกคน 1 2 3
จ้า
ตอนนี้เราก็เปลี่ยนชุดแปลงโฉมกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
Oh my god, oh my god, oh my god อ่ะอ่ะจะหลบไปถึงไหนตอนไม่อยากเจอเธอก็มา Oh my god, oh my god, oh my god โอ้ยทำไงดีล่ะทีเนี้ยเธอชอบมาทำเซอร์ไพรส์ตอนฉันไม่พร้อมผมไม่สาบเสื้อไม่ match แค่จะไปเปิดใจแค่นั้น Hey bad bad boy bad bad boy
ก็ขอบคุณทุกคนนะที่มาร่วมสนุกกันแล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้เคยไปเล่นเกม Audition ก็อย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะคะทุกคนสนุกมากจริงๆ แต่งตัวกันสนุกเกมก็สนุก แล้วก็ที่สำคัญนะคะทุกคนในเกม Audition เนี่ยมีเพลงของพวกเรา pretzelle ด้วยนะคะ ก็มีเพลงที่อยู่ในมินิอัลบั้ม Ready or Not นะคะ แล้วก็เพลงต้องชอบแค่ไหน
ใช่แล้วในอัลบั้มเนี่ยก็มีตั้ง 5 เพลงเลยนะคะ
ใช
ซึ่งเขามีครบเลย
่ อย่าลืมไปเล่นกันนะคะ สนุกมากจริงๆ ใช่กับ Audition มาเมื่อไหร่มัน
มันเมื่อนั้น
สำหรับวันนี้พวกเราไปแล้วค่ะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งกันด้วยนะคะ
เราลากันไปด้วยท่าของ Audition ดีกว่าใช่
แล้ววันนี้
ชาร์จ
เราก็ต้องลาไปก่อนนะคะ
ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
Oh my god, oh my god, oh my god อ่ะอ่ะจะหลบไปถึงไหนตอนไม่อยากเจอเธอก็มา